สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ ประกาศสงกรานต์ในพุทธศักราชปี 2563 ตรงกับจุลศักราชของไทยเรานะครับ ปี 1382 รัตนโกสินทร์ศก 239 วันมหาสงกรานต์นะครับ จะตรงกับวันที่ 13 เมษายน หรือวันจันทร์ เวลา 10 ขอโทษนะครับ 21:27 น.จันทรคติตรงกับวันจันทร์ แรม 6 ค่ำเดือน 5 ปีชวดนะครับ นางสงกรานต์นะครับ ในปีนี้นามว่านางโคราคเทวี ทรงพาหุรัตทัดดอกปีบหรือกาสรองนะครับ อาภรณ์แก้วมุกดาหาร ภักษาหารน้ำมัน พระหัตถ์ขวาทรงขัน พระหัตถ์ซ้ายทรงไม้เท้า เสด็จไสยญาติลืมเนตร หรือว่าลืม นอนลืมตานะครับ มาเหนือหลังพยัคฆ์หรือว่าหลังเสือ เป็นพาหนะนั่นเองนะครับ เรามาดูเกณฑ์พิรุณศาสตร์นะครับ ปีนี้ ศุกร์คือตกที่ดาวศุกร์เป็นอธิบดีฝน บันดาลให้ ฝนตก 600 ห่า ตกในจักรวาลหรือเขาจักรวาลขอโทษนะครับ 240 ห่า ตกในป่าหิมพานต์ 180 ห่า ตกในมหาสมุทร 120 ห่า ตกในโลกมนุษย์ 60 ห่า เกณฑ์ธาราธิคุณตกราศีเมถุน ชื่อวายโยหรือธาตุลมนะครับ หมายถึงน้ำพอประมาณ แต่พายุจะค่อนข้างที่จะมากนะครับ เกณฑ์นาคราชให้น้ำปีนี้ นาคราชให้น้ำ1ตัว ทำนายว่าฝนจะไม่ค่อยดีนะครับ บางที อาจจะแล้งเนี่ยนะครับ จึงทำให้ผลออกมาคือเกณฑ์ธัญญาหารชื่อ ปาปะ ข้าวกล้าในไร่นานะครับ จะได้แค่ส่วนเดียวเสีย10ส่วน ซึ่งอันนี้เป็นคำทำนายของ เขาเรียกว่าโหรหลวงนะครับ ก็ ยังไงมันก็ไม่ได้แบบชี้ชัดอะไรมากมายนะครับ แต่ว่า เป็นลักษณะที่ บอกไปในว่ามันจะแล้งนะครับ แล้วมันจะได้ เขาเรียกว่าผลผลิตนะไม่ค่อยจะดีมากเท่าที่ควร แต่ไอ้เสีย1ส่วนขอโทษนะครับ ได้1ส่วนเสีย10ส่วนเนี่ย บางทีมันก็ดูเกินไปนะครับ แต่บางทีมันก็อาจจะเป็นไป ได้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ยังไงเราก็ต้องรอดูกันนะครับ และคนทั้งหลายจะตกทุกข์ได้ยากลำบากยากเข็ญนะครับเพราะว่า อาหาร ที่มันแรงนี่แหละหรือ ทางโบราณเขาจะบอกว่าจะจิบหายเป็นอันมากแลหมายความว่าจะเกิดความเดือดร้อนกันไปทุกหย่อมย่านะครับซึ่งคำโบราณมันฟังดูรุนแรงเกินไปนะครับไม่ต้องไปใส่ใจตรงจุดนั้นนะครับเพราะว่า เขาอธิบาย พูดค่อนข้างที่จะแรงหน่อยสำหรับ ภาษาโหรนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูกันวันเถลิงศกตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 16 เมษายน เวลา 1:24 น. 36 วินาทีนะครับ จันทรคติจะตรงกับวันพุธแรม 8 ค่ำเดือน 5 ปีชวดนะครับ ก็จะมาดูในลักษณะของกระโยกในปีนี้บ้างนะครับจุลศักราช 1382 หรือ 1382 นั่นเองนะครับ วันนะครับ วันที่ได้ธงชัยในปีนี้ได้แก่ วันพฤหัสบดีนะครับ เวลานะครับหรือยามตรงกับ 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีถือว่าเป็นยามที่ สำเร็จทำอะไรแล้วจะสำเร็จนั่นเองและอีกหนึ่งช่วงคือตี 3นะครับถึง ตี 4:30 นาที ซึ่งธงชัยเนี่ยจะตรงกับคนที่เกิดใน ราศีมีนนะครับ คืออาจจะรวมถึงลัคนาราศีมีนด้วย ดิถีจันทร์นะครับตรงกับแรม 8 ค่ำเกี่ยวนักสัตฤกษ์นะครับ อุตรภัทรบทนะครับฤกษ์ที่ 26 นั่นเองรองสุดท้าย แล้วก็มี อธิบดีนะครับอธิบดีเนี่ยหมายถึงการเอาตัวรอดการแก้ไขปัญหา ก็ได้แก่วันอาทิตย์ครับ ยาม 7 โมงเช้า 30 นาทีถึง 9 โมงเช้านะครับ แล้วก็อีกยามหนึ่งคือ 19 นาฬิกา 30 นาทีถึง 21 นาฬิกานะครับ ซึ่งอธิบดีเนี่ยได้แก่ราศีเมถุนหรือลัคนาราศีเมถุนเนี่ยนะครับ ดิถีจันทร์จะตรงกับแรม 11 ค่ำ และเกี่ยวนักสัตฤกษ์คือปุษยะ นะครับราชา ฤกษ์ที่ 8 นะครับ ต่อไป อุบาทนะครับหรือเรียกว่าอริก็ได้ ก็คือวันพุธนะครับได้แก่วันพุธ ส่วนยามนะครับหรือเวลาเนี่ย 13 นาฬิกา 30 นาทีถึง 15 นาฬิกานะครับ อีกเวลาหนึ่งคือตี 1ถึงตี 1 ครึ่งนะครับถึงตี 3ซึ่งราศีที่ได้เกณฑ์นี้นะครับ อริเนี่ยคือราศีกุมและลัคนาราศีกุมครับ ตรงกับดิถีจันทร์คือแรม7ค่ำนะครับและก็เกี่ยวนักสัตฤกษ์คือปุรภัทรบุตรนะครับ ฤกษ์ที่25ต่อไปนะครับ จุลศักราช 1382 กาลโยคปีนี้ตก โรกาวินาศได้แก่วัน อังคารครับ ยามก็คือ บ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งขอโทษนะครับบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมง และอีกเวลาหนึ่งคือ ตีหนึ่งครึ่งจนถึงตีสามครับ เป็นยามที่ไม่ดีนะควรหลีกเลี่ยง ต่อไป ราศีนะครับที่ตกโลกาวินาศได้แก่ ราศีตุลและลัคนาราศีตุลครับ ดิถีจันทร์ที่ได้โลกาวินาศคือขึ้น12ค่ำเอาละสิ ขึ้น12ค่ำเนี่ยคือเป็นโลกาวินาศนะครับไม่ควรทำการใดๆ ซึ่งหลีกเลี่ยงไปขึ้น11ค่ำแทนนะครับจะได้ตำแหน่ง อื่นไปอะไรประมาณนี้นะครับหลีกเลี่ยงขึ้น12ค่ำนะ ซึ่งในวันเขาเรียกว่าลอยกระทงเนี่ยต้องระวังนะครับขึ้น12ค่ำ โลกาวินาศนะครับ เกี่ยวนักสัตฤกษ์เนี่ยคือ เชษฐาหรือเชษฐสัมมโนนะครับฤกษ์ที่18ต้องระมัดระวังเอาไว้นะครับ กาลโยคนะครับในปี นี้เนี่ย มันก็ดาวอังคารนะครับที่ต้องระวังมากที่สุด ก็คือหมายถึงคนที่เกิดใน ราศีเมษแล้วก็ราศีพิจิกเนี่ยก็ต้องระวังมาก เป็นพิเศษด้วยนะครับซึ่งมันไม่มีหรอกแต่ผมให้เกร็ดให้เคล็ดเพิ่มเติมเพราะเป็นดาวตนุรักษ์หรือเขาเรียกว่าดาวประจำตัวดาววาสนานะครับเพราะดาวอังคารเนี่ยมันเกี่ยวหมดนะ มันจะไปเกี่ยวพันในดวงชะตาของแต่ละคนด้วยดังนั้นเนี่ยทำอะไรก็ต้องระมัดระวังให้ดี เพราะโลกาวินาศเนี่ย มันหมายถึง คนส่วนรวมนะครับอาจจะทำความเดือดร้อนให้ได้อะไรประมาณนี้ ซึ่งแสดงความดีใจกับคนราศี กรกฎก่อนนะครับเนื่องจากในแต่ละปีเนี่ยเขาจะไม่สามารถ ทำนายเดือนนะครับของวาสนาของตัวเองได้เลยซึ่งในปีนี้ก็ดาวจันทร์นะครับไม่ตกตำแหน่งใดๆทั้งสิ้นแล้วก็ ขอโทษนะครับดาวจันทร์เนี่ยจะตกตำแหน่งธงชัยนะครับในอีกศาสตร์หนึ่งซึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ ตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งดาวพฤหัสบดีก็จะได้ตำแหน่งธงชัยเช่นเดียวกันนะครับก็ถือว่าคนราศีกรกฎเนี่ยก็ถือว่าดีขึ้นแล้วนะครับตำแหน่งธงชัยเนี่ยนะ ต่อไปเรามาดูคำทำนายนะครับของ กาลโยคนะครับก็คือ วันจันทร์เป็นวันมหาสงกรานต์นี่ไงครับก็คือวันที่ดีนั่นเองข้าราชการขั้น ชั้นผู้ใหญ่นะครับจะแพ้เสนาบดีท้าวพญาและนางพญาทั้งหลาย วันอังคารเป็นวันเนา หมากพลู ข้าวปลาจะแพง จะแพ้อำมาตย์มนตรีทั้งปวง วันพุธเป็นวันเถลิงศกราชบัณฑิตปุโรหิตโหราจารย์จะมีความสุขสำราญเป็นอันมากแล พูดง่ายๆนะครับวันพุธเนี่ยเป็นวันเถลิงศกทำให้ นักศึกษาเอ่ยครูบาอาจารย์เอ่ยหรือเป็นนักโหราศาสตร์จะมีความสุขนะครับหมายถึงว่าจะเป็นยุคเฟื่องฟูในปีนี้นะครับของ นักพยากรณ์นั่นเองนะครับที่ใครประกอบ การพยากรณ์ก็ถือว่าจะโอเคนะครับในปีนี้ นางสงกรานต์ใส่ญาติลืมเนตรนะครับหรือเขาเรียกว่านอนลืมตาประชาชนจะอยู่เย็นเป็นสุขหมายความว่าการนอนมาเนี่ยคือสบายไม่ต้องเดือดร้อนมากมายนะครับและลืมตาหมายถึงยังระแวดระวังได้อีกนะครับสามารถมองเห็นไง ถ้านอนหลับตาจะไม่ค่อยดีแต่อันนี้นอนลืมตาก็ถือว่าโอเคถือว่ายังไม่ได้ขี้เกียจซะจนไปเกินไปนะครับที่แบบไม่ทำอะไรนอนเลยดีกว่าแต่อันเนี้ยคือนอนแต่ยังลืมตาอยู่นะครับหมายความว่า มันไม่เดือดร้อนมากนะครับมันสามารถมองเห็นอะไรทุกๆสิ่งทุกๆอย่างจะแก้ไขสถานการณ์ต่างๆอะไรได้นะครับเพราะว่ามันคือลืมตานั่นเองก็มีคำแฝงในพยากรณ์มากมายนะครับ ยังไง คนราศีตุลและลัคนาราศีตุลนะครับก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับในปีนี้ก็วิธีแก้นะครับพยายาม มีสติให้มากจะทำอะไรก็ระมัดระวังนะครับไม่ต้องน้อยใจไปนะครับเพราะว่า ปีที่แล้วแสดงความดีใจกับคนราศีกันและลัคนาราศีกันนะครับที่ได้หลุดพ้นจากตำแหน่งโลกาวินาศไปแล้วนะครับในปีนี้ซึ่งราศีตุลโดนแทนก็ สับกันเป็นนะครับไม่ต้องน้อยใจทุกๆราศีก็ต้องสับกันไปอย่างนี้แหละนะครับก็อยู่ที่ว่าปีไหนจะเป็นตาเรานั่นเองนะครับยังไงก็ สติมาปัญญาเกิดอย่างทุกคลิปก็สามารถแก้ไขได้นะครับแล้วก็สามารถ ไปสู่สิ่งที่ดีได้ด้วยการมีสติและข่มอารมณ์ของตัวเองนั่นเองนะครับยังไงทุกทางออกมีทางแก้สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ